วันนี้หลวงกิตตำอะไรอ่ะน่ะ
ว่าพี่น้องเออ วันนี้หลวงกิตทำคลิปที่อยากส้มตำขึ้นมาถึงเลยตำตัวเดียว วันก่อนทำคลิปส้มตำไทย วันนี้ทำคลิปส้มตำไทย แต่ว่าใส่ปูนะ ใส่ปูเค็ม กันอื่นเลย วันนี้วันนั้นไม่เผ็ด หลวงกิตต้องการเผ็ด วันนี้ใส่สามดอก สามดอก สี่ดอก แล้วก็ตามด้วยกระเทียมกันพี่น้องเออ ใส่สักสามกลีบ แต่อันเล็กสามกลีบพอ ทิ่ม เนี่ย ทิ่ม ทิ่มพอแตกนี่พี่น้องเออ อย่าทิ่มมันเละ นี่ เนี่ย พอแตกแล้วถึงกะพอ ถึงใส่มะเขือเทศ ลูกเล็กนะ อันนี้ลูกเล็ก ใส่สักสามสี่ลูก แล้วแต่เพื่อนๆ เนาะ สาม อันนี้สามลูกแล้ว ใส่สักลูกแล้วมันเล็ก สี่ลูกพอ ถึงตามด้วยใส่มะนาวไปเลยพี่น้อง เอาลูกใหญ่นี่ ลูกใหญ่นี่ ใส่ไป ควานไป นะ แล้วถึงบีบพี่น้อง บีบ นี่ บีบนี่ นี่ บีบไป ใส่ลงไปก็ได้ตามเปลือก แต่ในหลวงกิตไม่ใส่นะ ใส่บีบไป น้ำเยอะ มะนาวนี่ วันนี้ตำไทยใส่ปูเค็ม อ่ะ มันได้ลงออก เดี๋ยวกินเอา เอา บีบนี่เลย เอา เสร็จแล้วพี่น้องเออ กะใส่ถั่ว ตำไทยต้องใส่ถั่วครับ พอนี้พอ ตามด้วยกุ้งแห้ง ได้กุ้งแห้งตัวใหญ่ดี เดี๋ยวนี้ได้กุ้งฝอย นี่ เอาพอ ใส่ผงชูรสสักนิดนะพี่น้องนะ อย่าใส่มากเลย ตามด้วยนี่พี่น้องเออ ตามด้วยมะขามเปียก ใส่สักนิดมะขามเปียกนะ มันจะได้กลมกล่อมพี่น้องเออ นี่ พอนะ น้ำตาลนะครับ เป็นน้ำตาล ใครชอบหวานใส่เยอะ ใส่หวานน้อยใส่น้อย หลวงกิตใส่สักแค่นี้พอ หวานน่าจะหวานแล้วตอนนี้ แล้วน้ำปลา นี่ขาดไม่ได้น้ำปลาน้องพี่น้องเอ้ย นะ ใส่สัก 1 ช้อน 2 ช้อน นี่ ปูเค็มใส่ไปเลย นะ ใส่ปูเค็มไปเลย เด็ด อ่ะ เด็ดลงไป เอาแค่นี้ นี่ อ่ะ ใส่เปลือกไปกัน เด็ดไปตา นี่ เด็ดฉีกไปตา เอา พอ นะ ถึงโขลกให้เข้ากันก่อน ทีนี้เปลี่ยนช้อนแล้วพี่น้อง เอาอีกว่า ทัพพี นี่ ทิ่มเบาๆ นะ เดี๋ยวถ้าทิ่ม นี่ ให้น้ำตาลมันละลายก่อน ให้น้ำตาลมันละลายก่อน ได้กลิ่นปะ โอ้โห โอ้ เค็มพี่น้องเอ้ย ได้กลิ่นเหรอ เนี่ย ไม่ทันได้ใส่นานแล้วก็ที่บอกว่า นี่ ว่ามันกลิ่นหอมเร็ว นี่ เสร็จแล้วตามด้วยนี่เลย นี่ มะละกอที่ว่าตำเส้นไว้แล้ว สับไว้แล้วนะ ผสมสีสวยนะ ใส่แครอทไปกัน อ่ะ พอ อ่ะ นี่ไงพี่น้อง เคยตำสูตรนี้นะ ตามหลวงกิตเนี่ยว่าหรอยแน่นอนพี่น้องเออ ทิ่มกัน โขลก โขลก อย่าทิ่ม โขลกให้มันเข้ากัน อ่ะ ได้แรงออกสูตรนี้ พี่น้องเออ ได้ ทำเมนูวันนี้นะ ตำส้มตำนี่ไม่ใช่ง่ายนะพี่น้องเออ นั่นก็ตำให้หรอยต้องตำ นี่ ตั้ง ใส่จานเลย นี่ ตั้งอันนี้ก่อน กลิ้ง ใส่จาน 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 ครกนี้หรอยแน่นอนเลย นี่ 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 เทไป ได้ ว่าขั้นตอนต่อไปนะพี่น้อง ชิม นี่หรอยไม่หรอยชิมได้รู้เลย แต่เดี๋ยวว่าขาดอะไรนะ แต่ว่าหลวงกิตว่าลงตัวแล้วนี่ แต่ว่าก่อนชิมเนี่ยก็ใส่ตะกี้ บอกเลยว่าตำปูเค็มต้องใส่ถั่วตะกี้ก่อน โรยหน้า ใส่กุ้งตะกี้โรยหน้า ตักกับช้อนนะ แต่หลวงกิตกินเอง ตักใช้มือหยุม ได้ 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 กำแรก ไอ้เนี่ย ของหรอย อันนี้ปูเค็ม อันนี้ตีนปู น้อม มันหลุดจากปาก ตำตา มันโน้นเหรอ ต้องมันหลุด เอาไปตำเลย หรอยแน่นอน เอา สูตรนี้หรอยแน่นอน ไปก่อน กดติดตามกัน ต่อเช้าอะไรเหล่าตำเลย วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ